ไปเลยครับไปเลยครับมาเลยมาเลยมา เลยครับเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
รปภใหม่เหรอ ฉันไม่เห็นคุ้นหน้าเลย
ใช่ครับผมเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกเลยครับ
แก่ปูนนี้แล้วไม่รู้จักอยู่บ้านอยู่ช่อง คงจะจนมากเลยสินะถึงต้องดั้นด้นมาทำงาน เอาเถอะฉันเข้าใจ เออเดี๋ยวไปล้างรถให้ฉันหน่อยนะ
ล้างรถ
ใช่ ทำไม แกมีปัญหาเหรอ
เออ แต่มันไม่เกี่ยวกับงานรปภของผมนะครับ
ฉันเป็นผู้จัดการของที่นี่ฉันมีสิทธิ์สั่งให้แกทำถ้าแกไม่ทำก็ลาออกแล้วกลับบ้านนอกไปเลยไป
ครับ ก็ได้ครับ
รีบรีบล้างแล้วทำให้สะอาดด้วยล่ะอย่าคิดว่าเป็นคนแก่แล้วฉันจะเห็นใจนะ อีรปภ แกล้างรถเสร็จแล้วเหรอถึงมายืนอู้แบบนี้
เสร็จแล้วครับคุณผู้จัดการ
ล้างภาษาอะไรยังเป็นคราบอยู่เลย
คราบนี่มันมีมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ถ้าจะให้ออกอ่ะต้องเอาไปขัดรอยแล้วก็เคลือบสีรถซะถึงจะออกครับ
ไม่จริงหรอก หน่อยแกคิดจะหลอกคนฉลาดฉลาดอย่างฉันเหรอ อยากจะอู้ละสิ หัวหมอจริงๆเลยนะแกเนี่ย
ไม่ใช่นะครับผมแค่บอกตามความจริง
ฉันบอกให้ล้างก็ต้องล้างให้สะอาดแบบนี้ แกรีบล้างรถให้ฉันใหม่นะเอาให้สะอาดกว่าเดิม
ครับ
เดี๋ยว ล้างเสร็จแล้วก็ยกลังเอกสารไปให้ฉันในออฟฟิศด้วยนะอย่าช้า
ครับครับรับทราบแล้วครับ ขอโทษนะครับ หนู ลังนี้ให้ลุงเอาไว้ตรงไหนครับ หนู ลังนี้ให้ลุงเอาไว้ไหนได้บ้าง
โอ๊ย จะถามอะไรนักหนาเนี่ยลุง ก็กองไว้ตรงนั้นนั่นแหละ
โอ้ย แพ้อีกแล้ว โถ่เอ้ย
นี่พนม ถ้าว่างแล้วไปช่วยลุงยกเอกสารหน่อยได้ไหมเหลืออีกลังหนึ่ง ลุงปวดหลังไปช่วยลุงหน่อย
เรื่องอะไรลุง ทำไมผมต้องช่วยลุงด้วย
แต่เอกสารพวกนั้นมันเป็นเอกสารของแผนกนี้นะ
นี่ลุงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ ผมบอกว่าผมไม่ไปไง ดูปากผมนะ ไม่ไป ออกไปได้แล้วลุง น่ารำคาญ
หัวร้อนจริงๆเลยปะคุณ ร้อนเหรอจ๊ะลุง กินน้ำหวานสักแก้วไหมล่ะคะ
เฮ้ยบีม นี่เธอจะเลี้ยงน้ำลุงเขาเหรอ
ใครบอกฉันจะให้ลุงเขาซื้อเอง แล้วก็ซื้อมาฝากฉันด้วย
<laughs> สุดยอดไปเลยบีม ผมฝากซื้อขนมด้วยสิลุง ไหนๆก็จะไปซื้อแล้ว
เฮ้ย จะซื้อทำไมขนม เดี๋ยวเย็นนี้ก็ไปกินเลี้ยงงานวันเกิดของผู้จัดการอยู่แล้ว
เออ ฉันลืมไปเลย งั้นผมไม่เอาแล้วลุง จะไปไหนก็ไปไป
อ้าวลุง หมดธุระลุงแล้วก็ออกไป หมูเหม็นเหงื่อ
ออฟฟิศนี้มีแต่คนแบบนี้เหรอเนี่ย เฮ้ย
ผู้จัดการคะ บ้านผู้จัดการสวยอลังการมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ดูหรูหราใหญ่โตมากเลยครับผู้จัดการ
เอ๊ะ แต่ผู้จัดการเงินเดือนยังไม่ถึงแสนคะ ทำไมถึงมีบ้านใหญ่โตแบบนี้ได้ล่ะคะ
บ้านหลังนี้เป็นมรดกตกทอดจากตระกูลจิตรชื่นฤทัยของฉัน ฉันวิ่งเล่นตั้งแต่ฉันยังเล็กๆอยู่เลย
โห แบบนี้ตระกูลของผู้จัดการต้องเป็นผู้ลากมากดีแน่ๆเลยสิคะ
ถึงว่าราศีผู้จัดการสง่างามมากเลยครับ ผมเลยอยากเป็นลูกหลานผู้จัดการจังเลย
บีมด้วยค่ะผู้จัดการ
พอเลยพอเลยเลิกอวยฉันได้แล้วมามามานั่งอาหารที่ฉันสั่งจากโรงแรมใกล้จะมาแล้ว
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ ฉันจะได้กินอาหารหรูๆกับเขาแล้ว
เป็นบุญของผมจริงๆครับ ที่ได้ทำงานกับผู้จัดการ
นี่ รปภที่บริษัทเรานี่
นี่ไอ้รปภ แกเข้ามาทำอะไรในบ้านฉัน
ฮะ บ้านคุณ
ก็ใช่นะสิ นี่ อย่าบอกนะว่าได้ยินที่ฉันคุยเรื่องงานวันเกิดของผู้จัดการเลยจะมาหลอกกินฟรี
หน้าไม่อาย ผู้จัดการไม่ได้เชิญสักหน่อย
ไป ออกไปจากบ้านฉันได้แล้วอย่ามาเกะกะแถวนี้
คุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่ผม นี่ไม่ใช่บ้านคุณสักหน่อย
พูดอะไรอ่ะ ถ้านี่ไม่ใช่บ้านผู้จัดการนั่นมันบ้านลุงหรือไง
ใช่ นี่บ้านผมเอง
ฝันสูงไปหรือเปล่าลุง จะมโนอะไรอ่ะก็ให้มันอยู่บนพื้นฐานความจริงหน่อย
ใช่ ตื่นก่อนลุง ตื่นเร็ว
สวัสดีค่ะท่าน สวัสดีค่ะคุณจุ๋ม สวัสดีค่ะคุณวัน นี่คุณวันมางานวันเกิดผู้จัดการด้วยเหรอคะ
เปล่านะคะ นี่ท่านเปิดบ้านจัดงานวันเกิดให้ผู้จัดการด้วยเหรอคะ
อ๋อเปล่าหรอก พวกเขาเข้ามาเองโดยพลการ
เออ เดี๋ยวนะคะ คุณวันหมายถึงท่านไหนแล้ว ใครเปิดบ้านให้ใครนะคะ
ก็บ้านที่จ้างผู้จัดการดูแล บ้านหลังนี้เป็นบ้านของท่านประธานไงคะ
ท่านประธาน
ใช่ ฉันเอง
นี่ท่านประธานเหรอคะเนี่ย ไหนคุณวันบอกว่าท่านประธานอยู่ต่างประเทศยังไม่มีกำหนดกลับมาไงคะ จะมาก็น่าจะบอกกันก่อนนะคะท่าน
ก็ถ้าผมบอกว่าผมจะมา ผมจะได้เห็นพฤติกรรมแย่ๆของพวกคุณเหรอ
พวกเราขอโทษค่ะท่านประธาน
ขอโทษครับ
ผู้จัดการนะผู้จัดการถ้าผู้จัดการไม่เอาว่าบ้านหลังนี้เป็นของผู้จัดการพวกเราก็ไม่มาซวยแบบนี้หรอก
ใช่ครับเป็นเพราะผู้จัดการเลย
หยุดพูดเลยนะฉันก็ไล่ออกหรอก
คุณไม่ต้องไล่ออกหรอก เพราะผมจะไล่พวกคุณออกเอง
ไล่ออก
พวกคุณสามคนออกไปจากบ้านผมได้แล้ว คุณวัน ผมฝากจัดการให้ด้วยนะ
ค่ะ ท่านประธาน
ท่านประธานคะดิฉันขอโทษค่ะ
ท่านประธานครับอย่าเพิ่งไปนะครับท่านประธาน
เดี๋ยวก่อนสิคะท่านประธานท่านประธานกลับมาก่อนค่ะ เพราะผู้จัดการแท้ๆเลยทำให้พวกเราโดนไล่ออกไปด้วย
ใช่แล้วผมโดนไล่ออกแบบนี้ผมจะเอาอะไรกิน
โอ๊ยจะโวยวายอะไรกันฉันก็โดนไล่ออกเหมือนกัน ตกงานเลย แล้วที่ไหนเขาจะรับคนแก่ๆอย่างฉันล่ะเนี่ย
มากินข้าวก่อนใครก็ดีแบบนี้นี่เอง ไม่มีใครแย่ง อ้าวพวกแก มากันแล้วเหรอ มากินข้าวสิ
เฮ้ย แล้วทำไมกับข้าวมันเหลือแค่นั้นล่ะ
ก็ ฉันกินไปแล้วไง
แกทำแบบนี้ได้ยังไงบีม แกกินซะเกือบหมดแบบนี้ แล้วพวกฉันจะกินอะไร
นั่นสิบีม แหม พวกแกก็พูดเกินไป กับข้าวก็เหลืออีกตั้งหลายอย่างนี่ แล้วอีกอย่างนะ ที่ฉันมากินก่อน ฉันจะได้ไปทำงานก่อน พอพวกแกขึ้นไปทำงาน งานก็เหลือไม่เยอะมาก พวกแกจะได้ไม่เหนื่อยไง
แกก็เลยใช้เรื่องนี้มาเป็นข้ออ้าง เพื่อกินกับข้าวหมดเนี่ยนะ
ฉันไม่ได้อ้างสักหน่อย ฉันมีเหตุผลนะ
เอาล่ะเอาล่ะที่บีมพูดมันก็มีเหตุผลนะโยกแล้วกับข้าวก็ใช่ว่าจะไม่เหลือเลย
ไปไปกินข้าวกันดีกว่า เดี๋ยวจะหมดเวลาพักซะก่อน
งั้นพวกแกกินกันเลยนะ ฉันอิ่มแล้ว เดี๋ยวฉันขึ้นไปทำงานก่อน
อืม แบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับกินข้าวเปล่าๆหรอก
เอานะกินกินกิน
โอ้ย เฮ้ยเพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆหนังท้องตึง หนังตาก็หย่อน นอนสักงีบดีกว่า
วันนี้สบายแล้วพวกเรา ป่านนี้บีมคงทำงานใกล้เสร็จแล้วมั้ง
โอ้โห ทำไมบีมานอนกลนอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย
นั่นสิ บอกพวกเราว่าจะขึ้นมาทำงาน แต่ดันมาหลับอยู่ตรงนี้ซะได้
บีม แกตื่นมาคุยกันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เลยนะ บีม บีม
อืม
บีม
อ้าวพวกแก มากันแล้วเหรอ ฉันรออยู่ตั้งนานแน่
รออะไร ฉันเห็นแกนอนอยู่ชัดๆ ไหนบอกว่าจะขึ้นมาทำงานไง
เอ้า แล้วฉันจะทำได้ไงล่ะ คอมมันต้องใส่รหัสแต่ฉันดันลืมนะสิ ก็เลยรอพวกแกขึ้นมา
แล้วทำไมแกไม่โทรมาถามล่ะ
ก็แบตโทรศัพท์มันหมดด้วย
ถ้าแกลืมจริงๆก็ไม่มีใครว่าหรอก แต่นี่ฉันว่าแกตั้งใจลืมมากกว่า แกน่ะมันเห็นแก่ตัว เอาเปรียบเพื่อน ทั้งกินอาหารก่อนจนเกือบหมด แล้วยังมานอนอู้งานตรงนี้อีก ถ้าแกทำแบบนี้ต่อไป ระวังเถอะ จะไม่มีใครคบ
เมื่อไหร่แกจะเลิกใส่ร้ายฉันเนี่ยหยกทำไม ฉันทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยหรือไง
แล้วถ้าแกไม่ได้ทำจริง แกจะร้อนตัวแบบนี้ไหมล่ะ
หยก
ทำไม มันไม่จริงหรือไง
พอพอพออยู่ทะเลาะกันเลย เดี๋ยวเรื่องมันจะใหญ่ไปมากกว่านี้
ถ้าอย่างนั้นพวกแกก็ทำไปเลยนะงานอ่ะฉันไม่ทำแล้ว
บีม
ฉันว่าแล้วมันต้องจบแบบนี้
แต่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าบีมจะเป็นคนแบบนั้นจริงๆ
นั่นน่ะสิ
ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว พวกแกคอยดูก็แล้วกัน
หูยวันนี้เป็นส้มตำเหรอเนี่ย น่ากินเชียว ของดีแบบนี้ฉันไม่เหลือให้ใครหรอก อร่อยเผ็ดแต่แซ่บจริงๆ
แล้วนี่เราต้องทำยังไงต่อละหยก
ไม่ต้องทำหรอก คอยดูเถอะ เพราะผลกรรม มันจะทำหน้าที่ของมันเอง
โอ้ย พวกแก
บีม แกเป็นยังไงบ้าง
ก็ปวดท้องนะสิถามได้
แล้วใครใช้ให้แกไปกินส้มตำเผ็ดๆเยอะขนาดนั้นล่ะ ไม่เข้าโรงพยาบาลก็แปลกแล้ว
พวกแกรู้ด้วยเหรอ
ก็รู้สิ ทำไมจะไม่รู้ล่ะ
พวกฉันเป็นคนสั่งส้มตำนั้นมาเองแหละ
พวกเราก็กะว่าจะเอามาแบ่งกันกิน แต่ก็ไม่คิดว่าแกจะแอบมากินหมดคนเดียว
เออ
เห็นไหมล่ะ ว่าแกจะทำอะไรมันต้องคิดให้ดีๆ ทีนี้รู้แล้วหรือยังว่าการที่แกโลภมากมันส่งผลยังไงบ้าง
นี่ดีนะที่แกเป็นแค่นี้ ถ้าแกเป็นอะไรไปมากกว่านี้ ใครจะช่วยรับผิดชอบ
อืม ฉันเข้าใจแล้ว ฉัน ฉันผิดไปแล้วแหละ ถ้าฉันไม่เห็นแก่ตัว โลภมาก ฉันคงไม่จบแบบนี้ ฉันขอโทษนะ ขอโทษพวกแกทุกคนเลย ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว อย่าโกรธฉันเลยนะ
แค่แกคิดได้ พวกฉันก็ดีใจแล้ว พวกฉันไม่โกรธอะไรแกหรอก
แต่ขอแค่แกทำแบบนี้อีกเลยนะ
อืม ฉันสัญญาเลย
งั้นก็ขอให้แกหายไวๆนะ จะได้ไปหาของอร่อยๆกินด้วยกัน นี่แหละนะ ความเห็นแก่ตัวก็เหมือนกำแพงที่สูงกั้นเราจากการเห็นค่าของผู้อื่น และกีดขวางความสุขที่แท้จริงในการแบ่งปันและดูแลกัน เมื่อเราทลายกำแพงนี้ลง เราจะได้พบความสุขที่เรียบง่ายและแท้จริง อย่างการให้นั่นเอง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน